Okay. Here we go, Danny.
ตื่นมาจากที่นอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Far Cry 6 ตอนที่ 38 เราตื่นมาในที่นอนนะฮะ ตอนที่แล้วเราสูญเสีย บุคคลสำคัญท่านหนึ่งคือ คาร่านะ เธอ ได้รับเม็ดกระสุนจากปลายกระบอกปืนของอันตน
Hola, Danny. Good to see you again.
เป่าที่ขมับขวาทะลุซ้าย นะทำให้ เราต้องบู๊ต่อไป เฮ้ย เราทำอะไรได้บ้างวะ ใช้โต๊ะทำงานไหนขอดูหน่อยสิ อาวุธหลัก มีปืนอะไรที่มัน จวดกว่าเดิมอุ้ย ปืนใหม่เหรอ ความเร็วความแม่นยำความเสียหาย วิแรงเวอร์ ปืนอะไรวะ ความแม่นยำลดลงหวบเลย แต่นี่คือความเร็วความแม่นยำความเสียหาย แรงนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไม่อะไม่เป็นไร อาวุธรอง ปืนนี้เหรอ ปืนนี้คือปืนอะไรวะ อ๋อ เรามาแทนธนูเหรอ ใช่ไหม นี่ เราต้องใช้ธนูเว้ย สวมใส่จ้ะ อันที่3ปืนหลัก3เป็นบาซูก้า อันไหนดี รอบเลน ความคล่องตัว นี่แหละเจ๋ง เพิ่มความเร็วในการเก็บอาวุธ เพิ่มความเสียหายต่อ อาวุธต่อศัตรู ขณะพลังชีวิตต่ำ ใส่เลย ใส่ได้ไหม โอเคเยี่ยม ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เลือกไปละ จรวดนำวิถี มันไม่ล็อกอะนะ เอานี่แหละดีละ ส่วนปืนพก เดี๋ยวขอเช็คสักครู่ เผื่อมีอะไรที่มันแรงขึ้น ไม่มีอะไรเจ๋งเท่าปืนนี้แหละ โอเค ชุดนี้แหละดีที่สุด มาฮ วน
How about you make me one of those Supremos?
เราจะคุย กับฮวนนะ
Sure, I can do that. I'll call it La Espada.
พูดคุยกับฮวน
That's fucking original.
อ๋อ เราต้องมา
It'll be small, but angry.
ข้างหน้าโต๊ะใช่ไหม
And it'll spray knives and smell like a horse.
ไม่ใช่ว่ะ
Does anyone like you?
อ่ะ คุยกับฮวนดิ ฮวน หันมาหน่อยลุง เอา หันมา มา
You want to know why I followed Clara?
แกอยากรู้ไหมว่าทำไม ฉันถึงได้ตามติดคา
She had a vision.
ร่าเธอ
It's because she's nothing like me.
เพราะเธอไม่เหมือนฉัน
There are too many Juans in this world.
แบบอันตน และอาจจะแบบ
Too many Antons, and maybe too many Dannys.
แดนนี่อยู่ มากเกินไปบนโลกนี้
There will never be enough Claras.
แต่ไม่มีคน แบบคาร่าอยู่มากพอแดนนี่ แกพร้อมจัดการประเทศเสง
Danny,
เครงนี่หรือยัง
ready to break a country?
มันก็ต้องพร้อมนะ อ่านไม่ทันด้วย <laughs> บทพูดเร็วเหลือเกิน สตาร์ทเรือไปแล้ว ระเบิด
The Battle of Esperanza has begun!
การต่อสู้แห่งเอสเปรันซ่าเริ่มขึ้น แล้ว
Enjoy every goddamn minute, Danny!
ขอให้สนุกกับทุกนาทีเว้ยแดนนี่ ก็ว่างั้นน่ะทรงผมเหมือนพี่จันหนวดเขี้ยว <laughs> ขึ้นฝั่งแล้วใช่ไหม เอาแล้ว ว่ะ
Last time I was on a boat ride like this,
ครั้งก่อนที่ฉันนั่งเรือ แบบ นี้
Clara told me I should go work at a Yankee soup.
ฉันควรไปทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตของพวกแยงกี้
She was fucking with you, Danny.
เธอหยอกแกเล่นนะแดน นี่
She knew exactly who you are.
เธอรู้ดีว่าแกคือ ใคร
She also told me that she would never live to see the vision of Yara.
และเธอก็ บอกฉันว่าเธอไม่ ได้อยู่เพื่อดูยาลา
Clara did everything eyes wide open.
ในวันที่วัฒนธรรมของเธอเป็นจริง เธอต้องรู้ว่าเจอกับอะไร
She knew what she was signing up for.
กับสิ่งที่เธอ
She should be here instead of me.
ทำอยู่เธอน่าจะได้อยู่ที่ นี่แทนที่ฉันฮวน
You're allowed to miss her, Danny.
ไม่ ผิดที่จะคิดถึง
Just don't get lost in the clouds.
เธอแต่อย่าจมดิ่ง
We take Esperanza for Clara.
ลงไปในห้วงลึกเกินไปเราต้องเอาเอ
Viva Libertad!
สปารันซ่าคืน มา
Viva fucking Libertad!
ลิเบอร์ตาจงเจริญ โอ้ยอ่านไม่ทัน วู้ เดินทางพร้อมฮวน
Check out the fireworks!
ยังไงนี่ ดูพลุนั่นสิ พลุหรือระเบิดวะ
<laughs> It's beautiful, isn't it?
สวยว่าไหม สวยจริงครับโอ้ย กับดักทุ่นระเบิด พาหนะสรรพวุธจู่โจม ทำไมผมนึกถึงบรรยากาศ Battlefield 4 วะ <laughs> ไม่เป็นไร มาแล้ว เทียบท่า ไปกันเถอะเราอยู่นานเกินไปแล้ว เฮ้ยนั่นมันบทของฉันเว้ยเอา มีเกียงวะ <laughs> ยังไงล่ะนี่ สู้หรือหนีโอเคกำลังไล่ล่าเลยมาเลย บูอย่างเดียวใช่ไหม เปาะเรียบร้อย ค่อยๆไปไม่รีบ เปาะ ไม่รีบไม่รีบ ไม่มีเวลาจำกัด อันต้นอยู่ในตึกสูงเสียดฟ้าในใจกลางเมือง เข้าท่าน้องลุย อยู่ไหนวะ นั่นเหรอ เปาะเปาะเรียบร้อย รู้สึกจะมีอีกนะครับข้างหน้า เข้าไปตรงๆซื่อๆได้ไหม เฮ้ยขอโทษตกใจ โอเคเยี่ยม บู มีอะไรอีกไหม ทีวีเหรอ ไม่พัง ไปยังไงต่ออ่ะติด นี่ประตูอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเขาวงกตนะ ไหนไปดูดิ มันน่าจะวนไปทางนี้ใช่ไหม ลงนี่ โอเคเยี่ยม อ่ะเฮ้ยทางเดิมเหรอ หรือว่าข้างล่าง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อนี่ไง โถ่เอ้ย แดนนี่จัดการยิงฐานระเบิดนั่นฉันจะเปิดทางให้แกบุก ทั้งคู่บุกเข้าไปในเอปาเลซ่าดีมาร์กเอสปาดา แดนนี่ทีมของเราบุกเข้าไปไม่ยอมถอย กองทัพคาติโยไม่ยอมถอยอย่าคลาดสายตาละเปาโลไม่ต้องห่วงได้เวลาเยี่ยมเยียนประธานาธิบดีแล้ว เรดิโอลิเบอร์ตากำลังไล่สดจากเอสเปเรนซ่าแดนนี่รับทราบปาสแกโอเคไหม ฉันอ้วก6 ครั้งฉันขาดน้ำและกลัวจนขี้หดตดหาย แกรู้ใช่ไหมการปฏิวัติก็อย่างนี้แหละ เขาโอเคแดนนี่เรากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการทำลายล้าง เรามาพูดความจริงกันดีกว่าแกโอเคไหมรับทราบเยเลน่า เราเคลียร์บริเวณแล้วลาโมรัน
Fucking grateful.
ลิเบอร์ตาซึ้งใจชิบหายโอโลนคงปลื้มชิบหายเช่นกันแดนนี่เตรียมพร้อม โอเคเยี่ยม ทำไมไม่โดนวะเท่าที่จะพร้อมได้ละลักกี้ ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้บุกเข้าไป ในเมืองหลวง2 ครั้งมันคือกรียุค ที่แกไม่เคยได้เห็นมาก่อนและค่อยๆซึมซับเข้าไปนี่แหละประวัติศาสตร์ และถ้ามีปาฏิหาริย์ จำไว้ว่าสงครามยังไม่จบจนกว่าเราทุกคนจะเป็นอิสระ โอเคเลยลูกพี่ โอ้ยทั้งอ่านทั้งเล่น ไม่ตายบุกเข้าไป แอบ สวย มี sniper ว่ะ sniper เกาหลีอีอีกำอุ๊ยบ่ถึกบ่ถึก ต้องเข้าไปใกล้สไลด์ รอมีใครอีกไหม ยังไม่ลุก ยังไม่เห็นว่ะ แอบ เกาะเลยจ้า แตกแตกแตกต้องธนูแล้วว่ะ บึบ นิ่งๆธนูนิ่งๆ เออ <laughs> เล็งตั้งนาน มีอีกไหม ไม่เจอไม่เห็นเจอหนึ่ง โผล่มา ด่วน บอกว่าให้โผล่ไง เออเยยเยยเยยมี RPG อีกเหรอวะ นั่นไง เยยเยยเยยโอ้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 อยู่ไม่ได้แล้ว นะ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  ต้องรีบเคลียร์เข้าดีกว่าวะ ไปจ่อใกล้เลย โผล่มา ตาย ยืนยิง จอ เจาะกะโหลก ตายสิวะ RPG ใช่ไหมอยู่ไหน ไม่เจอตัว ข้างบน สวย ตรงนี้เคลียร์แล้วบุกเข้าไปอีก วิ่ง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  ทางไหนดีทางนี้ รถถังว่ะ ได้เลย เอาไปกิน เรียบร้อยลง ไม่พังว่ะเฮ้ย ซ่าใช่ไหมได้เลย เอาไอ้กล้วยไปกินหน่อยแตก ไม่พังว่ะเข้าไปใกล้อีก มอบ แลกกัน เฮ้ยดับไฟดับไฟดับไฟวิ่ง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 อุ้ยอุ้ย เหลืออีกกี่นัดวะโอ้โหสงครามสงคราม วิ่งซิกแซกเอาไปกิน สวยหมอบทันใช่ไหมอุ๊ยพังเหรอ เอาไปกินอีก เอาไปกินอีกสวยหมอบ รอเลือดขึ้นรอเลือดขึ้น เช็ค ไม่เห็นเหรอ หรือว่าไม่มีวะไม่มี ไม่มีหรือไม่เห็นมีนี่หว่า เจอหนึ่ง ดับ ข้างบนเหรอ ใครวะ โอ้นี่ไง หวัดดีเจ๊ <laughs> มันดีวะ มีอีกไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อน 1 2มีเฮลิคอปเตอร์นะฮะ อะไรวะเนี่ยเยอะแยะ ม็อบ เก็บ สวย ตาย มีคนมี RPG นะ ข้างบนเหรอ โอ้โห เพลินเลยนะ ระเบิด ยิงแล้วหลบ ม็อบ เข้าแอบ บูดีว่ะตานี้ อีก300ฮวนเยเลน่าอยู่ตรงนี้ ห้ามให้ใครผ่านไปได้เข้าใจไหม เข้าใจละ ได้เลยแดนนี่ แดนนี่พวกมันกำลังฆ่าเราแกอยู่ไหน เอสปาด้ามันเกิดอะไรขึ้น ทัพอากาศของอันตน ไปไหนไม่ได้โดยไม่ ลุมเฮลิคอปเตอร์กับฉันหลบมาก่อนโอ้โห มันมากันอีกแล้ว ลักกี้มาม่าเราต้องไปให้ถึงตอเลโอ้โห แหว่งตีนหาเสี้ยนอยู่เรื่อยเลยนะเปาโล ตายตาย ไปไหนจ๊ะ หยอดหยอด ดับ โผล่มาแวบหนึ่ง ไม่โผล่ตาม กระสุนเหลือ20เอ้ย120มานี่ ปามีด เสร็จเรียบร้อยหมอบลง เฮ้ยไฟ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  ไฟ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  แอบแอบแอบ ย้ายที่ ไม่โดน สวยเข้าหน้า มีใครยิงอีกวะ มานี่ ซ่านักใช่ไหม เช็ค ไม่เจอเฮ้ยมีเหรอ แอบ ไหนวะ ทำไมเราไม่เจอ โอ้นี่ไง มันเอา RPG มาวะ ตายผู้พัน บวก เข้าบูเฮ้ยท่อ บูเข้าไป มีหนึ่งตัวใช่ไหม วันนี้ เฮ้ยงอบ
See, Danny, I see it.
บวกเข้าไป อัดเข้าไปคุณหมอ วิ่งเสียบข้าง เออตายสิวะสวย มีอีกไหมขึ้นบนใช่ไหมไปข้างบน200 เมตร ข้างๆไม่ใช่ข้างบน วิ่ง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  มันบอกว่าลิเบอร์ตัดบูแล้วไปเข้าทางนี้เก็บเก็บ โผล่มายิง หัวแตก หากำบัง มีไหม โอเคมีคนเข้าไปได้
You hear that, Castillo?
เช็ค ไม่มีแต่ฝั่งนี้มี เมื่อกี้ไปไหนละ ผู้พันสวย ระเบิดมา ปา <laughs> อะไรจ้าผู้พัน มีอีกไหม ทางไหนวะทางนี้เหรอ
Don't stop that magic,
170 เมตร เรียบข้าง แอบตามซอก เฮ้ยเจอ ช่างเหรอ ช่างใหญ่ไฟกระพริบ ไม่หมวกมันแข็งยังวะ เออตายสักที <laughs> โอเค เอสปาด้าเราต้องระดมยิงเฮลิคอปเตอร์นั่นไหนไหน เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนวะ แล้วนั่นมันใครยิงอยู่ได้โอ้โถเอ้ย เฮลิคอปเตอร์ออกไป วู้ ไม่โดนโอ้โหมันหนีว่ะ ไม่เป็นไรอยากยิงยิงไปเลย เฮ้ยโอเคสวย วิ่งอย่างเดียวเลย ไปยังลิฟต์ผู้บริหาร
Juan,
อันตนกำลังรอฉันอยู่ที่ชั้นบนสุดและไม่อยากให้ฉันไปสาย ได้เวลาเชือดคอราชสีห์แล้วมันเงียบมาก ไอ้พวกทหารหัวใสมันหนีไปก่อนเหลือแต่พวกข้างชาติและอุดมการณ์ล้วนๆระวังนะแดดดี้มันมีหน่วยรบพิเศษสุดแกร่งของมันปกป้องอยู่ ไม่เป็นไรหรอกอันตนมันจนมุมแล้วเตรียมพร้อมรับมือไว้แล้วกัน
Juan.
ฮวนไม่เป็นไร โรงเรียนเลิกแล้ว โอเคโอเคถือว่านี่เป็นงานรับปริญญาเลยแล้วกันเจอกันด้านบนเกอริยา ฝังมันให้มิดดินเลยเพื่อน เข้า เช็ค อุ้ยแกร่งจริงแกร่งจริง แกร่งจริงแกร่งจริง ต้องธนูว่ะ เฮ้ยมีปืนมีปืน เอ้ยโชะนี่ไงล่ะ แกร่งแค่ไหนก็แพ้ธนูครับ แพ้ธนูครับผม เฮ้ยว่าถึก มานี่ มีทางไหนอีกไหม มีคนหนึ่ง ปืนเหรอ เฮ้ยมีป้อมมีป้อมฉันไปทางนี้ครับ วิ่งเลย เก็บเก็บเก็บ อะไรไม่รู้ สวัสดี เรียบร้อยหลบป้อมปืนเฮ้ย <laughs> วิ่งฝ่ากระสุน มีคนวิ่งตามได้ยินเสียงใช่ไหม โอเคเราต้องขึ้นชั้นบนนะครับ ไป เฮ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โหเอ้ย กดกับดัก กด E โอเคสวย ขึ้นไปอีกเหรอ ชั้นนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคฝั่งนี้แล้วกัน ขึ้นไปอีกว่ะตัน เช็ค เฮ้ยลบ นินจานินจา เข้าได้ไหมไม่ได้ วิ่งฝ่าเลย โอ้ตัน วิ่งฝ่าเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่เห็นกันเหรอ ตกใจหมดเลย โอ้อยู่ตรงนี้ เฮ้ย อย่า มาอยู่ไหนอยู่ไหน สวยหัวแตก ลบ มานี่ เอ้ยเฮ้ยอุ้ย มีใครอีกมีใครอีก ได้ยินเสียง เราต้องขึ้นชั้นบนนะครับ เฮ้ยตกใจหมดเลย เอาดิเฮ้ยโอ้โหถึกกว่า จอ วิ่งลบลงล่างข้างล่างมี เฮ้ยมั่วติดอะไรวะเนี่ยติดป้าย
Stand with me,
มานี่
my love.
วิโอ้โหถึกกว่า เยื้องซ้ายหลบ
And fight for me.
เยื้องขวาไม่ใช่เยื้องซ้าย มั่วหมดแล้ว หลบทางนี้เข้าไม่ได้ อ้อมมานี่ ขึ้นไงวะ เมาหมดแล้วเนี่ย อะไรวะมันมองเห็นได้เหรอ กล้องสินะ เฮ้ยทางนี้เว้ยฮัลโหล ตาย ถึกมากหลบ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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บู ตาย กระสุนเหลือ102นัด100นัดธนู ดึบโป๊ะเรียบร้อย วนอ้อมวนอ้อม เฮ้ย อะไรเนี่ย ผู้พัน มีใครอีกวะ
The way to Castillo.
ลิฟต์นี่ไง ทางนี้ไปถึงตัวมันไป กดลิฟต์ มันไม่ล็อกลิฟต์ไว้เหรอน่าแปลกนะเนี่ย ไปแล้วขึ้นลิฟต์แล้วจะจบแล้วเหรอ Far Cry 6เรียบร้อยครับ เปิดมาพร้อมปืนพก โอ้โห
You have killed thousands,
แกฆ่าคนไปนับพันจุดไฟเผาเมืองของฉันทำลายแดนสวรรค์ใน
set my city on fire,
ฝันของเรา
destroyed the dream of paradise.
สิ่งเดียวที่ยืนอยู่ ระหว่างแกกับและบัลลังก์
All that stands between you and the throne is me and my son.
คือฉันกับลูกชาย
I'm no dictator.
ฉันไม่ใช่เผด็จการ
Lies.
โกหก
You are not
แกไม่ใช่คาร่า ยาล่ากำลังถูกไฟเผา และ
Yara is burned,
การดับไฟด้วยการ เลือกตั้งเสรีไม่ใช่
and you don't put out fires with free elections.
วิธีที่ถูกต้อง จังสั้นบ่
He's about the same age I was
เขาอายุพอๆกับฉันตอนที่
when the guerrillas murdered my father.
พวกเกริยาสังหารพ่อของฉัน ไม่คิดเลย ว่า
I never thought that you would have to face it.
แกต้องมาเจอสถานการณ์เดียวกันกับที่ฉันเคย เจอ
I am sorry, Diego.
พ่อเสียใจดีเอโก้
You are my lion.
แกคือราชสีห์ของพ่อ
Everything that I did,
ทุกอย่างที่พ่อทำพ่อทำเพื่อให้แกเข้มแข็งขึ้น
to make you stronger.
You are not going to kill him.
ขอร้องล่ะ อย่าฆ่าพ่อฉันเลย
He's gonna die anyway.
พ่อกำลังจะตายอยู่แล้ว
Last lesson, Mio.
บทเรียนสุดท้าย ลูกชาย
There is one thing in life that will always be true.
มี สิ่งหนึ่งในชีวิตที่จะเป็นจริงเสมอ
Do you know what that is?
ลูกรู้ไหมว่ามันคืออะไร
Death.
ความตายถูกต้อง ฮะ
You will protect him from your friends,
แกจะต้องปกป้องเขาจากเพื่อนของแก
from the monsters.
จากพวกปีศาจ
He'll be safe.
เขาจะปลอดภัยฉันสัญญา
I promise.
Lies.
โกหก เฮ้ย
Diego! No!
ฮะ เอา
Everything's gonna be alright.
ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยอย่าขยับไอ้หนู
Don't move, chamaco. It's okay.
ไม่เป็นไรแดนนี่
Don't talk.
ไม่ต้องพูด แกได้กลิ่นไหมนั่นคือกลิ่นของชัยชนะ
Juan, he shot Diego in the fucking chest.
ฮวนมันยิงเดียโก้เข้ากลางอกเลย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยช่างเด็ก
Fuck you, he's bleeding out.
นั่นแดนนี่ เขากำลังจะเสียเลือดตาย เด็กยังหายใจอยู่
Lucky, I don't know, there's too much blood.
ลักกี้ฉันไม่รู้เลือดมันออกเยอะมากอย่าขยับแดนนี่พวกเรากำลังมา
Come on, Diego.
แข็งใจหน่อยเดีย โก้อยู่กับฉันก่อนไอ้หนู
Stay with me, chamaco. It's okay.
ไม่เป็นไรแดนนี่
It's okay.
คุณคือผู้โชคดี เฮ้ย
You were the lucky one. No.
ไม่โอ้ย ตายเลยเหรอ โอ้โห
Move, Danny!
ถอยไปแดนนี่ ช่วยเขาได้ไหม มีการเตะเท้าเช็ควะ
Lucky, what's happening?
ลักกี้เกิดอะไรขึ้น แบบจำลองหล่น ไอ้นี่ดมซิก้า
I don't want to be the one to say this, but
ฉันไม่อยากเป็นคนพูดแบบ นี้เลยแต่เราจะเอายังไงต่อ
what do we do now?
Yara needs a leader
ยาร่าต้องการผู้นำจนกว่าเราจะ
until we can hold elections.
จัดการ เลือกตั้งได้
There's only one person I trust in this room.
ในห้องนี้มีคนเดียวที่ ฉันเชื่อใจ
You better not say yourself.
อย่าบอกนะว่าคือแกเอง เอาไงล่ะสาม ฝ่ายเลย
Yara is yours, Danny.
ยาร่าเป็นของแกแล้วแดนนี่
Lo siento.
เสียใจด้วยอ๋อเดียโก้
No, it's not.
ไม่ได้หรอก
I'm not a politician.
ฉันไม่ใช่นัก การเมือง
Clara was.
คาร่าใช่ แกอาจจะใช่
But you are.
โห ย
The only reason we are standing here
เหตุผลเดียวที่เรามายืนอยู่ตรงนี้
because we didn't wait for one person to solve all our problems.
ก็เพราะ เราไม่ต้องรอให้คนคนเดียวแก้ปัญหาทุกอย่าง
When tyranny is law,
เมื่อทรราชคือกฎหมายการปฏิวัติจึงเป็นหน้าที่
revolution is order.
Where are you going?
แกจะไปไหน
Yara's yours.
ยาล่า เป็นของแกแล้วอย่าทำพังล่ะ
Don't fuck it up.
ฮะ จบงี้เลยเหรอ โอ้ <laughs> กฎข้อที่16การปฏิวัติของเกริยาไม่มีวันสิ้นสุด Guerrilla Revolution Never End โอ้ อึ้งเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงดิ อันตนตายแบบนี้เลยเหรอ ก็ไม่น่าจะ ลงกับเด็กได้นะ ยิงลูกตัวเองทิ้งแล้วเอาเคียวเชือดคอตัวเองตายตาม
To fallen heroes.
แด่ วีรชนผู้ตายจาก
For Yara.
แด่ยาล่าของเธอ
You know, Danny, there's never gonna be an election.
รู้ไหมแดนนี่การเลือกตั้งไม่มีวันเกิดขึ้นหรอก
There's plenty of Castillo's friends out there who want to make sure of that.
มีเพื่อนของ คาติโยอีกมากมาย ที่จะจัดการให้เป็นแบบนั้น
You want to go hunting?
แกอยากออกล่าสัตว์ไหม
It's like I'm looking in a fucking mirror.
เหมือนฉันกำลังส่องกระจกอยู่เลยว่ะ
Wants a guerrilla.
เมื่อเป็นกริยาแล้ว
Always a guerrilla.
จะเป็นกริยาตลอดไป
I ever tell you the story of the time Santos smuggled me into Uganda so I could steal him a goddamn zebra?
ฉันเคยเล่าให้ ฟังสมัยที่ ซานโต้ ลักลอบ
Yes.
ให้ขโมยม้าลายอะฮะแม่งดุชิบหาย
Angry motherfucker.
แต่ฉันก็ไม่ปอดแหกหรอกแดนนี่
But that didn't stop me, Danny. Just gives me confidence.
ยิ่งจะมั่นใจขึ้นด้วยซ้ำ โอ้โห เป็นภาพดอกไม้ฉากสุดท้าย จบแล้วอ่ะ <laughs> ตอนที่ 38 Far Cry 6 นะครับ ถ้าจะเล่นอีกรอบคงต้องมี CPU มีการ์ดจอ มีคอมเทพๆ ค่อยมาปรับภาพสวยๆ แล้วเล่นอีกครั้งหนึ่ง จบแล้วนะฮะ เล่นจบจนได้ ขอบคุณอาจารย์เป้ที่ซื้อเกมนี้ให้นะ ในราคา 400 บาท และผมพยายามเล่นจนจบ อาจจะมีตกหล่นผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน นะ เล่นกากเล่นห่วย แต่เราก็เล่นจนจบนะ และน่าจะเป็นฉากจบฉากเดียวมั้ง ไม่รู้ว่ามันมีฉากจบกี่แบบนะครับ แต่ที่แน่ๆ ฉันจบแล้ว นี่คือเครดิตของเกม เพียบ เราจะข้ามเลยแล้วกันนะ มีอะไรต่ออีกไหม Far Cry 6 ขึ้นโลโก้ Far Cry 6 แล้วยังไงต่อ เหมือนได้ยินเสียงทะเล เสียงนกนางนวล เหมือนได้ยินเสียง
Libertad thanks you for your support.
ลิเบอร์ตัดขอขอบคุณ สำหรับการสนับสนุน
And I come bearing good news.
และฉันมีข่าวดี มาฝาก
Our Viviro supply
วิวิโลของเราเพิ่มเป็น3เท่าแล้ว
has tripled.
You know, it's so sad about that Castillo kid.
คนค้าเถิด เรื่องเด็กคาติโยนั่น
I know his papa did.
มันน่าเศร้าจริงๆ ที่พ่อมันทำลงไปแม่งโคตรบ้า
A tragedy.
มันเป็นโศกนาฏกรรมน่ะ
Well, you know, some people are just
คนบางคนความคิดมันป่วยนะเพื่อน
sick in the mind, hermano.
พวกนี้เกินควบคุมแล้ว
Same time next week.
อาทิตย์หน้าเวลาเดิมนะ เอาชีวิตเป็นเดิมพันได้เลย เหมือนวิทยุเนี่ย ได้เลย มีเขาว่าจะเป็นภาค7ไหม ก็ถือว่าสนุกนะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องเป็นภาษาไทยด้วย ให้เราอ่าน ทำให้เราเข้าใจเนื้อหาต่างๆนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ ภารกิจเสร็จสิ้น สงครามเอสเปรันซาเริ่มการจลาจลแล้วตกลงมันจบใช่ไหม ไหนขอดูภารกิจหน่อย โอเคเรียบร้อยนะฮะ เท่าที่ดูแล้ว กำลังละทิ้งฐาน FND นี่คือเราเข้าบุกไปที่ อันตนคาสติโยนะครับ และไม่มีอะไรแล้วหมดนะครับที่เหลือเป็นภารกิจย่อย เนื้อเรื่องหลักจบแล้ว อ่ะหวังว่าผมจะเข้าใจถูกนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากเลยนะที่รับชมจนถึงตอนนี้ แม่จบจนได้อุ้ย อุ้ย
What?
งานยังไม่เสร็จเลยพวก แกพูดก่อนแดนนี่อันตนตายแล้วแต่กองทัพมันยังลอยนวลอยู่ พวกมันกลายเป็นกบฏแทน รู้สึกมันมีเป้าหมายใหม่ยิงเล่นทุกวีค เลย
No rest for the wicked.
ไม่มีที่พักสำหรับพวกจอมโกงความงดงามของการปฏิวัติแดนนี่ มันไม่เคยจบลง เป็นภารกิจย่อยจริงด้วยนะครับ คือให้เราไปฆ่าต่อนะพูดง่ายๆ <laughs> โอเคอันตน สิ้นแล้วซึ่งอันตน อ่ะ ไป ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับเกมหน้า Far Cry 7 ถ้ามีก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ